พุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าสุโขปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ หรือบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลาย ที่ละโลกนี้ไปนะบ่มีสิ่งใดเด้ ตายไปบ่มีผู้ใดเอาทรัพย์สมบัติสลาหลังนี้ก็ไปผู้ที่ใส่ต่อไปกันจะเอาบาทมรณภาพ นั่นมันเป็นสมบัติของโลกมันจะว่าบุญนะ เป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนั่นแหละมันจะให้เราเอาบุญ บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกแนวใดเพิ่นว่า อย่างสิเว้าเรื่องของ เมณฑกะเศรษฐี เมณฑกะเศรษฐีเป็นปู่ของนางวิสาขาเนี่ยเป็นปู่ที่มีทรัพย์สมบัติโอ้ย เยอะแยะมากมายประมาณบ่ได้ เพิ่นได้มาเพราะหยังนั่นเพิ่นได้มาเพราะหยังเป็นจังไดเพิ่นจะไปได้มีทรัพย์สมบัติถึงปานนั้น กับบุญของเพิ่นนี่แหละบุญของเพิ่นที่สั่งสมมาตั้งแต่ในอดีตนะหลายภพหลายชาติ ในการบำเพ็ญคุณงามความดีบำเพ็ญทาน โดยเฉพาะเรื่องการให้ทานนี่นะเป็นสิ่งที่ให้ง่าย คันว่าให้รักษาศีลเนี่ยโอ้ยจะแม่นเป็นอืดแท้ๆคันว่ารักษาศีลเนี่ย ส่วนมาถือศีลอุโบสถเนี่ยมันก็ ฆ่าตั้งแต่ภาระฆ่าแต่ญาติฆ่าแต่ลูกแต่หลาน เฮาก็เอาทำบุญให้ทานกันเนี่ยนะให้ทานก็นำสุขมาให้ในสิ่งที่เฮาได้ระลึกนึกถึงเนี่ยนะ นั่นเมณฑกะนี่เศรษฐีผู้นี้นะแต่ก่อนชาติหนึ่งของเรานะ เราก็เป็นเศรษฐีคือกันนะมีบริวารหลายเนี่ย เลี้ยงดูบริวารด้วยดีบ่ให้ลำบาก ขาทาสบริวารของเราเนี่ยนะ แต่ว่าเราก็ฮู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ว่าอีกต่อไปภายภาคหน้านี่สิถึงปีหน้านี่แหละ สิเกิดฝนแล้งนะว่านะ สิเกิดฝนแล้ง ฝนสิบ่ตกนั่นนะฝนสิบ่ตกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสิบ่ได้ผลนะว่า เฮ็ดจังไดเฮาต้องระวังให้ดีๆในตัวนี้เฮาจะผ่านพ้นวิกฤตอันนี้ไปให้ได้นะว่า เราก็สร้างคนงานของเราคนใส่ให้เฮ็ดนาหลายๆเก็บกักตุนไว้ เพราะว่ามันสิแล้งอยู่หลายปีว่าซั่นนะมันสิแล้งเขาก็มีกรมอุตุคือกันเด้ สมัยโบราณก็ได้แม้แต่มดหมู่นี้มันฮู้คือกันเด้ กันฝนสิตกนี่ห้วยมันขึ้นเต็มละศาลาเนี่ยเอาแล้ว บางสองสามมื้อมัน มดมันขึ้นมาในศาลาขึ้นมาในที่มันลบได้โอ้ยตายแล้วเนาะกดใหญ่ว่านใส่เอาอีหลีมันรู้ ไก่ยมมันบ่เอาสอดแจงมันเอาซ้ำนั่นนะ นั่นเพื่อนก็ฮู้พยากรณ์อากาศคือกัน ให้ข้าทาสบริวารเฮ็ดนาบ้านเฮ็ดนาเก็บสะสมเข้าไว้ เก็บสะสมไว้แนวใดเก็บไว้ให้ดีบ้านนี่ผนังบ้านนี่นะคนอินเดียเขาจะเอาขี้ดินนะ เอาขี้ดินเฮ็ดผนังบ้านบ่ได้ฉาบปูนคือบ้านเนาะก็เอาเข่าที่ละบ้าน เอาปลาเข่าผสมกับดิน เก็บไว้ในผนังบ้านสาบเพื่อนไว้ สาบเพื่อนไว้ให้ดีๆเพื่อมันไปบ่รอดจะได้แกะออกมาหาเอาเม็ดเขามาตำหุงกินเนี่ยสั่น นะ เล่ากับสั่งเฮ็ดจังซั่นบ้านฮอดยามปีบต่อมามันฝนแรงอีหลี ฝนแรงจนสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนทั้งหลายล่มตายกันบัดนี้โอ้ยว่าเล่ากับเอาอาหารการกินที่เก็บสะสมไว้ที่มาเลี้ยงข้าทาสบริวาร จนถึงที่สุดแล้วโอ้ยมันสิบ่ไหว ให้คนใส่เอาเขามาแบ่งกันแบ่งข้าทาสบริวารเอาไป แบ่งกันไปประคับประคองชีวิตให้มันรอดเด้อเพิ่นว่า เอาอิหยังเอามาแจกกันนะหมอจะเป่าเอามาแจกเด้อไม่ออกเด้อ <laughs> สิแจกไว้ <laughs> ผู้เตรียมสิให้ทานกับจ้องแต่สิให้ได้เดี๋ยวมาให้หมองในศาลา เอาไว้ก่อนก็ได้ดอกคนละออกนอกศาลาไปเต็มที่เลยนะ แจกแบ่งกันให้ข้าทาสบริวารไปรักษาชีวิตเอาโตให้มันรอดเจ้าของเหลืออยู่5 คนเหมือนกัน เหลืออยู่5 คนคือพ่อแม่กับลูกชายลูกสะใภ้ กับคนใส่ผู้หนึ่งทาสรับใส่ผู้หนึ่งเนี่ยผู้ย่อมสละชีวิตอยู่ด้วยกันแบ่งกันไปละบาดเอา จนถึงที่สุดแกะผนังเฮือนมาเอาเม็ดเขามาตำอาหารบัดเอามาตำกินนะ เอามาตำกินจนเหลือมือสุดท้าย ได้เขามาได้ ซ้ำพ่อสิได้กินอิ่มหนึ่งกันไม่กินให้อิ่มก็คืออิ่มหนึ่ง ปรึกษากันว่าโอ้ยเฮ็ดจังไดอาหารเฮาเหลือเท่านี้ เขาเฮาเหลือเท่านี้ คันเฮาสิกินแบบต้มเอาน้ำมันมากินก่อนใหญ่ก็สิได้ไปอีกอยู่จัก2 เทื่อ 3 เทื่ออย่างนั้นนะ คันเฮาสิกินให้มันอิ่มเทื่อเดียวก็สิได้ครั้งเดียว เฮาสิเฮ็ดจังไดเนาะมาปรึกษากันเฮาสิเฮ็ดจังได เจ้าของบ้านผู้เป็นพ่อน่ะนะหัวหน้าครอบครัวเอ้า เฮ็ดจะได้เบิดกับเบิดตายก็ตายเอามันอิ่มเทื่อเดียวนี่แหละมันกินแซ่บๆเนี่ยก่อนตายเราว่านะ กินแซ่บๆก่อนตายเพิ่นว่า ก็เอามาเฮ็ดกินเทื่อเดียวนั่นน่ะเฮ็ดกินเอามาแบ่งกัน ตักแบ่งกันแล้วเอามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย กำลังเอาซ้อนตักสิเอาใส่ปากแนมไปเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ามายืนอยู่หน้าบ้านมันเอ้า สิกินแล้วบัดนี้พระปัจเจกพุทธเจ้า มายืนอยู่หน้าบ้านอุ้มบาตรอยู่หันบ้านโอ้ยเฮ็ดจังไดดอกบาด ตัดสินใจว่าเฮาเนี่ยจังไดก็สิต้องตาย ขอทำบุญเป็นครั้งสุดท้ายตายก็ตายนะว่า ตายก็ตายขอทำบุญเป็นครั้งสุดท้ายเข้ามาเถอะมีพระคุณเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าเพิ่นมายืนอุ้มบาตรอยู่นี่ เพิ่นปรารถนาเขาเฮาสิยอมตายเฮาสิบ่กินตั้งจิตอธิษฐาน ชาติใดภพใดนี่ที่เกิดของข้าพเจ้าอย่าให้ได้อดได้อยากอย่าให้เป็นในสภาพแบบนี้ ที่ทนทุกข์ทรมานในสภาพแบบนี้ที่มันอดอยากจนถึงวาระสุดท้าย คำว่าบ่มีอย่าให้มีในที่เกิดของข้าพเจ้าในทุกที่ บางที เราตั้งจิตอธิษฐานว่าคำว่าบ่มีนะ อย่าให้มีในที่เกิดของเราเราเกิดได้ที่ใดคำว่าบ่มีอย่าให้มีเราตั้งใจว่านั้น เอาเขาที่เจ้าของที่กินไปใส่บาตร ไปใส่บาตรพระมันก็จะเอาเครื่องเดียวแต่เราบ่ยอมอีกขอถวายเบิด พระคุณเจ้าจงรับอย่าสิสงเคราะห์ข้าพเจ้าเฉพาะในภพนี้เลย จงสงเคราะห์ข้าพเจ้าในภพหน้าด้วย พระรับเบิดลูกเมียลูกไผ่คนใส่เอามาใส่น้ำกันเบิดบานบ่มีผู้ใดกินเลยพวกแก หัวหน้าหมู่บ้านบ่กินนอกก็สิบ่กินด้วยกันตายก็ตายนำกัน นี่เพิ่นเอิ้นว่า กุศลเจตนาแรงกล้า กุศลเจตนาแรง คือยอมตายในการถวายเลยนะยอมตายในการให้ทานเลยนะ เอาไปใส่บาตรเบิดบาตรพระปัจเจเพิ่นก็ได้อาหารไปกลับไปพุ่นน่ะ ที่อยู่ของเพิ่นภูเขาคันธมาศ เพื่อนก็เอาอาหารไปแบ่งกันกินเนี่ย500 องค์เมื่อกี้ พระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่ในภูเขาอยู่ในถ้ำภูเขาคันธมาศ นะ แจกกันฉันอยู่ 500 องค์เมื่อกี้ บ้านเศรษฐีซุ่มหาคนเนี่ยโอ้ยบ้านหอดย่ำอยากเขามาบ้านหิวเองแล้วบ้านนี่เว้ย เมียเพิ่นก็เอาไปล้างเบิดละหม้อแม่เก็บไปวัดเรียบร้อยแล้วบ่มีเฮ็ดอีกต่อไปแล้วเพิ่นว่า บ่ได้กินแล้วเพิ่นว่า หิวแห้งมันสิไปบ่ไหวแล้วถามเมียว่า เบิดแล้วบ่เขาเถาคันแม่นบ้านเฮาเถาเบิดแล้วบ่แนวกินเบิดแล้วบ่มัน คือหิวแห้งแต่คือต้องลำมานแห้งแต่มันสิตายมันก็บ่ตายมันยั่งอยู่บ่มันติดหม้อจักหน่อยก็บ่เหลือบ่ว่าซั่นนะ ถามเมียเลย เมียก็เลย ก็บ่ทันได้บอกว่าเพิ่นเบิดนะเพียงแต่ล้างหม้อไปเรียบร้อยแล้วนะ เมียไปเปิดหม้อเบิ่งว่าข้าวสุกเต็มหม้อเลยเบิ่งทีละเบิ่งทีละ กุศลเจตนาแรงกล้าของเรามันเกิดขึ้นเลยแล้วนะ ข้าวสุกเต็มหม้อบานอุ้ยมีข้าวสุกเต็มหม้อแล้วเอิ้นกันมากินเอิ้นกันมากินกินข้าวเอี่ยมแล้วไปเบิ่งในยุงในฉางของเจ้าของมันเต็มอยู่คือเก่าบาน ที่เคยตักกินแบ่งกันเลี้ยงกันมาแต่ก่อนที่มันเบิดไปเนี่ยกลับมาเต็มคือเก่าตักยังไงก็บ่เบิดได้บานแบบนี้บุญของเรากุศลเจตนา ที่แรงกล้าแก่กล้านั่นนะยอมตายนั่นนะ นั่น บาดเอิ้นข้าทาสบริวารกลับมาบาดไปนำมันมาไปนำมันมาเฮาบ่อึดแล้วบาดนี้ คำว่าบ่มีบ่เกิดขึ้นกับเฮาแน่นอนว่าซั่นนะพวก บาดข้าทาสบริวารกลับมาผู้คนทั้งหลายกลับมาบัดนี้เลี้ยงกันอยู่หั่นจนผ่านวิกฤตของความทุกข์ยากลำบากไป บาดในวัฏสงสารในเวียการเวียนว่ายตายเกิดของเราที่เราตั้งใจถึงป่านนั้นนะที่เจตนาของเรา สร้างกุศลเจตนาอันแรงกล้า ในการเกิดของเราทุกภพทุกชาติคำว่าบ่มีนี่บ่เห็นเลยบางที ที่ขนาดไหนคำว่าบ่มีนี่บ่ได้เกิดขึ้นกับเราเลยว่าแต่อยากได้ คือพระอนุรุทธะนี่กันนะ แม้แต่เนี่ย ไปเล่นการพนันไปเล่นสกาเนี่ยตอนเราว่าท่านบวชเบิดของ ขนมพนันกันนี่เบิด เอาไปส่งคนไปหาเมียเอาเมีย ขนมเบิดล่ะแม่ส่งมาให้อีก ไหวเฮ็ดจังไหนมันบ่มีแล้วขนมมาให้ไปเบิดแล้วไปบอกมันบ่มีแล้ว สั่งมาบอกแม่เอาขนมบ่มีนั่นล่ะมามึงติล่ะ เอาขนมบ่มีนั่นล่ะมาว่าซั่นห่วย ลูกเฮาคำว่าบ่มีนี่บ่เคยหูจักเถื่อตัวนี่เบิ่งเขาจะให้ลูกเฮาให้หูจักคำว่าบ่มี คือว่างเปล่านั่นล่ะคือมันบ่มี เราก็เลยเอาหม้อตัวเอาฝาปิดไว้ครอบไว้เอาไปให้ของเปล่านั่น บางที่ล่ะมันเดือดร้อนฮอดเทวดาพุ่นเนี่ยอานิสงส์เจตนาอันแรงกล้าของพระอนุรุทธะที่เคยเห็น เกิดฮอดเทวดาเดือดร้อนฮอดพระอินทร์ต้องมาเนรมิตอาหารต้องเอาอาหารมาใส่ถาดที่มันบ่มีนั่นให้มึงเด้ เอาไปเปิดบ้านไปเห็นอาหารเต็มหม้อเต็มถาดที่เก่าเนี่ยแบ่งกันกินโอ้ย อาหารแซ่บปานนี่แม่บ่เคยเฮ็ดให้เฮาจักเทื่อขนมแซ่บปานนี่แม่คือใจเจิดใจดำแม่บ่ฮักเฮาบ่จนว่าพุ่นน่ะ บัดจังซี่จังค่อยเอาอาหารดีๆขนาดนี้มาให้เฮากินอยู่นั่นน่ะกินแบ่งกันไปบาด ขอแต่อาหารขอแต่ขนมที่บ่มีขนมซื้อบ่มี <laughs> บางทีล่ะ เฮาเคยอยู่บ่เลยไม่ออกขนมซื้อบ่มีแม่ก็เอาถาดเป่าแล้วปิดฝาไปให้มีทุกครั้งบาดนั่น กุศลบุญของเพิ่นที่เคยสั่งสมไว้ เมียนทกะนี่ก็คือกันแล้วก็เฮ็ดสั่งสมบุญในข้าวนั่นของเราที่ทำบุญด้วยกุศลเจตนา ที่แก่กล้าแรงกล้า ในการเวียนว่ายตายเกิดของเราก็ปิดอบายภูมิไม่ได้ ปิดอบายภูมิมาสมัยพระพุทธเจ้าของเฮาว่าโอ้ย เกิดเป็นเศรษฐีที่มีทรัพย์ประมาณบ่ได้ที่ท่านใดทรัพย์ประมาณบ่ได้คือนับบ่ได้เลยนะ นับทรัพย์ของเราเนี่ยนับบ่ได้นะ ข้าทาสบริวารเราก็กลับมาอยู่น้ำกันเกิดน้ำกันลูกหลานก็ล้วนแต่เป็นคนผู้มีศีลมีธรรม พระพุทธเจ้าเขาไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารในเมืองราชคฤห์นั่นเราก็ได้ไปฟังธรรม นางวิสาขาจึงเป็นหลานอายุ7 ขวบเท่านั้นเอง ไปฟังธรรมก็ได้เข้าใจในธรรมบรรลุธรรมนะ เพราะว่าบุญของเพิ่นเท่านั้นนี่เพิ่นจะว่าการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ นะการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ นะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลาย ที่ละโลกนี้ไป นั่นแหละเป็นเรียกว่าบุญเท่านั้นแหละเป็นสิ่ง สำคัญที่สุดนะในชีวิตของเฮาเนี่ยนะเพิ่นจะว่าอย่าสุประมาท ในชีวิตไหนอย่าไปประมาทแท้ๆอย่าไปลบหลู่ดูแคลนเฮ็ดจังไดเฮาสิได้ทำประโยชน์ทำที่พึ่งให้กับเจ้าของนะ นั่นเห็นบ่คนเฮาเกิดมานี่ก็บ่คือกันแน่ แม้แต่พ่อแม่เฮาเป็นพ่อเป็นแม่บางเทื่อลูก สองคนสามคน การกระทำของลูกเนี่ยมันก็ยังบ่คือกันเลยบางคนเนี่ยโอ้ยซอยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความกตัญญูรู้คุณ ต่อผู้เป็นพ่อเป็นแม่จังซั่น บางคนผ่านแล้วผ่านอีกประกาศที่ทำความพินาศให้กับพ่อแม่มันก็ยังมีเลยจังซั่นทั้งที่พ่อเฮาเป็นพ่อเป็นแม่แท้ๆลูกจังซั่นมันก็ยังมีนะมันก็ยังบ่ได้ว่าสิมา ปรารถนาดีต่อเฮากันเบิดทุกคนเลย นั่นเพราะหยังมันจะค่อยเป็นจังซั่นเพิ่นก็ว่ากรรมคือการกระทำของเขากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม หว่านพืชเช่นใดมันก็ได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีก็ย่อมได้ผลดีผู้ทำกรรมชั่วมันก็ได้ย่อมได้ผลชั่วนั้นมันเกิดขึ้นจากการกระทำของเฮาทั้งนั้น นั่นก็จะว่าการให้ทานนะวัตถุทาน อีกอย่างหนึ่งทานเอียงมัน ให้อภัยเนี่ย